ปิดท้ายกันที่ซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่างเปลือกรักปมลวง Hangout นะคะ ที่หลายคนก็ลุ้นเหลือเกินว่าโสมสุดาเนี่ยจะหาทางออกกับชีวิตคู่ของตัวเองอย่างไร ในโซเชียลกระแสแรงไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าคอมเมนต์กันแบบถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียวค่ะ
เรียกว่าเรื่องราวกำลังเข้มข้นถึงใจกลายเป็นกระแสที่พูดถึงไม่หยุดในโซเชียลนะคะ หลังเรื่องราวชีวิตคู่ของแพนเค้กเขมนิจเจอปัญหาใหญ่ค่ะ เพราะว่าโดนสามีอย่างโอมอัจชาเนี่ยร่วมมือกับคนใกล้ตัวพลอยภัทรกร แอบหักหลังตีท้ายครัว งานนี้เหล่าแฟนๆในซีรีส์ไม่รอช้านะคะ รีบแนะแนวทางออกให้ทันที จนทำเอาต้องมานั่งไล่อ่านแบบตาเปียกตาแฉะเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยเด็ดดวงโดนใจสุดๆ สามารถติดตามเรื่องราวปัญหาเหล่านี้ในซีรีส์เรื่องเปลือกรักปมลวง Hangout ได้ทาง Monomax ที่เดียวเท่านั้น และพิเศษสุดๆสำหรับแฟนๆ แอปพลิเคชันดูหนังออนไลน์ Monomax และซีรีส์เปลือกรักปมลวง เมื่อซื้อ Max Play TV Stick ผ่านทาง Shopee Monomax นะคะ ก็จะได้รับเป็นของพรีเมียมจากซีรีส์เรื่องนี้ 2 ชิ้นทันทีค่ะ ได้แก่แก้วไวน์สุดพิเศษ และเสื้อยืดสกรีนลายเปลือกรักปมลวงทันที ด่วนจำนวนจำกัดนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่ Facebook Monomax หรือ 02 100 7007 ค่ะ